Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนแห่งความรักแบบนี้ของชาวราศีกันย์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกันย์ด้วยนั่นเองนะคะส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนก็แล้วกันนะคะไพ่ใบแรก Wheel of Fortune สี่เหรียญ The Moon The Sun และก็ต่อมาด้วย The Chariot นะคะเกือบจะเป็นไพ่ Major Arcana ทั้ง 5 ใบนะคะแต่ว่ามีแค่ใบเดียวก็คือสี่เหรียญที่เป็นไพ่เล็กนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกในอดีตกันเลยนะคะ Wheel of Fortune แห่งกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความรักนะคะมีหลายครั้งที่โชคชะตานั้นมาล้อเล่นกับความรู้สึกของชาวราศีกันย์นะคะอาจจะเข้ามาแล้วก็ให้ได้เจอกับคนที่รักแต่ก็ไม่ได้สมหวังกับคนที่รักแต่กับคนที่ตัวเองไม่ได้รักนะคะ อย่างนี้ดีกว่าอธิบายง่ายๆก็คือคนที่คุณรักก็กลับไม่ได้ คนที่คุณไม่ได้รักกลับได้กันอะไรประมาณนี้นะคะนะมันเหมือนความรักที่ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันพอสมควรในช่วงอดีตของชาวราศีกันย์หลายครั้งที่เป็นแบบนี้นะคะและชาวราศีกันย์นะส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิก นะคะราศีสิงห์ราศีพฤษภและก็ราศีกุมด้วยนั่นเองนะคะ สี่ราศีนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบ มีอิทธิพลนะคะในความรักหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันย์มาก่อนนั่นเองนะคะต่อมาก็เป็นไพ่สี่เหรียญ ในอดีตนะคะหมายความว่าคุณนะคะอาจจะเคยพบเจอกับคนที่นิสัยดังต่อไปนี้นะคะก็คือเขาจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจขี้ระแวงแล้วแถมเขาเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ด้วย นะคะอาจจะมีคนคุยหรือคบอยู่กับคนหลายคนแต่คุณก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นความรักที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวทั้งๆที่ตัวเองก็มีคนคบคนคุยอยู่หลายคนแต่ก็ยังกักชาวราศีกันย์เอาไว้อยู่ นะคะบางทีชาวราศีกันทนไม่ไหวจึงเดินออกมาจากชีวิตของเขาแต่เขาก็ยังตามตื้อตามง้อนะคะเหมือนว่า พูดง่ายๆนะหมาหวงก้างก็ยังได้เลยในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เดอะมูน เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าอีกด้านหนึ่งมีแสงและอีกด้านหนึ่งก็จะมีเงาเกิดขึ้นนะคะเหมือนความรู้สึกเหมือนสีหน้าท่าทางของชาวราศีกันทั้งต่อหน้านะคุณจะร่าเริงแจ่มใสทำเป็นมีความสุขต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าครอบครัวนะคะแต่ภายหลังหรือการได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วได้ทบทวนนี่คุณมีเรื่องเศร้ามีเรื่องให้คิดคือมีเรื่องเครียดสะสมอยู่พอสมควรแต่ไม่อยากจะให้คนอื่นได้รู้นะคะภายใต้รอยยิ้มนั้นมีความเศร้าซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ บางคนมีการคบหาหรือเคยคบหาดูใจกับคนที่ไม่เปิดตัวหรือไม่ชอบเปิดตัวคุณกับใครนะคะหรือชาวราศีกันนั้นมีการคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วไม่อยากเปิดตัว อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีตัวจริงอยู่แล้ว จึงนะคะไม่สามารถที่จะเปิดตัวคบหาดูใจกันได้เป็นทางการก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะแต่ก็ ดูแลรักษาสุขภาพจิต mental health ของชาวราศีกันด้วยเพราะว่าไพ่ในอดีตใบนี้ก็ยังส่งผลอยู่ให้ความเครียดนั้นยังคงสะสมชาวราศีกันอยู่นั่นเองนะคะต่อมาก็เป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะหรือผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้อาจจะทำงานในแวดวงของผู้คนที่อาจจะรู้จักคุณเยอะหรือเขาเยอะก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะแต่เวลาที่อยู่กับแฟนจะทำตัวเป็นขี้อ้อนนิสัยเป็นเด็กๆนะคะหน้าเด็กตลอดกาลนะถึงแม้อายุเยอะแล้วก็ตามนะคะอันนี้ก็คือบุคลิกลักษณะนะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะ ต่อมาก็คือไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีกันนะคะที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะนะคะคนที่กำลังคบหาดูใจกับชาวต่างชาติหรือเคยคบหาดูใจกับชาวต่างชาตินะคะมีการไปมาหาสู่กันเขามาเยี่ยมเยียนที่ประเทศของคุณหรือคุณได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนเขาที่ประเทศของเขา บางคนได้มีโอกาสย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ต่างประเทศตามสามีหรือภรรยาไปก็มีเช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ไปได้ทั่วโลกแล้วมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความรักครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีกันส่วนมากคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะ ราศีกัน และก็ราศีกรกฎด้วยนะคะ ต่อมา เป็นไพ่ในปัจจุบันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ1เหรียญ The Magician 10 เหรียญ Judgment และต่อมาด้วย Page of Swords นั่นเองนะคะ โอเค Page of Pentacle หรือว่าไพ่1เหรียญนั่นเองในปัจจุบันของชาวราศีกันมีความที่แบบโชคดีอาจจะได้เงินเป็นก้อนหรือเป็นกอบเป็นกำในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยอาจจะได้จากผลกำไรที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะหรือจะมีใครสักคนนั้นมาใช้หนี้คุณก็ได้ที่มันเป็นก้อนนะคะและใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสที่จะโชคดีด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะคะรวมไปถึงคนรักนะคะจะเห็นคุณค่าของคุณอยากจะให้ของขวัญที่ล้ำค่าหรือมีคุณค่านะคะเช่นอาจจะทองเพชรหรือเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะถือว่าเป็นความโชคดีมากๆในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันที่ได้ไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Magician นะเป็นความรู้สึกที่บอกให้รู้ว่าประสบการณ์เท่านั้นที่จะสอนชาวราศีกันได้คุณจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าคุณจะได้ลงมือทำหรือได้ผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วเพราะว่าคุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นอยากลองผิดลองถูกด้วยตนเองแล้วก็เป็นคนที่มีจินตนาการสูงไหวพริบปฏิภาณดีนะคะพูดจาคารมคมคายเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองก็ยังได้เลยในกรณีนี้นะคะ มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำมากๆโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันนี้ด้วย ต่อมาเป็นไพ่10เหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพาเราหรือตัวคุณเองจะพาเขามาแนะนำให้กับทางผู้ใหญ่ครอบครัวเพื่อนสนิทนะคะได้รู้จักกันไว้นะคะเป็นการแนะนำหรือว่าเปิดตัวกันเป็นทางการก็ได้นะคะจากที่ในอดีตอาจจะมีการคบกันแบบ ปกปิดหรือคบกันแบบไม่เปิดเผยแต่ในช่วงปัจจุบันนี้จะมีการเปิดเผยหรือจะมีการพาไปให้รู้จักพ่อแม่เพื่อนหรือ ญาติพี่น้องนะคะที่เราหรือเขาเคารพนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Judgment คือสถานะความสัมพันธ์บางคนนะคุยกันทุกวัน เช้าสายบ่ายเย็นแต่ไม่รู้สถานะของกันและกันนี่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะแล้วก็ในไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าคุณสองคนนั้นจะพูดคุยตกลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมากขึ้นนะคะว่าเราจะเป็นอะไรกันแน่จะเป็นแค่เพื่อนจะเป็นแค่พี่น้องหรือเป็นแฟนกันไปเลยนะคะก็จะได้รู้กันไปเลยนะคะสถานะจะเริ่มชัดเจนขึ้น และสำหรับใครบางคนหรือคู่ชาวราศีกันที่มีการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเนี่ยมีหลายคนเลยคิดเป็น60% ได้นะคะเป็นการที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือ ลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันว่าเราสองคนนั้นจะเข้ากันได้ไหมเผื่อวันหนึ่งจะแต่งงานหรือเผื่อวันหนึ่งจะจริงจังกันอะไรประมาณนี้มีครอบครัวด้วยกันจะได้ไม่มีปัญหา นะคะเพราะว่านิสัยใจคอจะเข้ากันได้ไหมนั่นเองนะคะ ต่อมา Page of Swords เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะที่ชาวราศีกันคนใดก็ตามที่มีเกณฑ์หรือกำลังคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้คุณจะต้องคอยเอาอกเอาใจแฟนเด็กคนนี้เพราะเขามีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากค่อนข้างที่จะหัวดื้อรั้นแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆของเขานั่นเองนะคะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีกันส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุลม ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะ ให้กับชาวราศีกันกันนะคะก็คือในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะก็คือไพ่10ไม้ The Chariot Page of Swords 1ดาบและต่อมาด้วย Justice โอเคไพ่ใบแรกนะคะ10ไม้ที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องแบกรับความรู้สึกต้องพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่พอสมควรทั้งอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้พยายามหรือไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะแต่ก็มีอยู่ฝ่ายหนึ่งนะคะที่พยายามประคับประคองพยายามที่จะยื้อหรือว่ารั้งความสัมพันธ์นี้เอาไว้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นแสงสว่างหรือคิดว่าคู่เรามันมีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ก็พยายามที่จะประคับประคองอยู่นะคะในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันกับความสัมพันธ์หลายๆคนนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันกับไพ่ใบนี้นะคะจับได้อีกแล้วไพ่ใบนี้นั่นก็หมายความว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกันนั้นนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับชาวต่างชาติหรือเขาจะมีการนัดหมายหรืออยากจะมาพบเจอคุณหรือว่าจะมา เจอคุณตัวเป็นๆนะคะจะได้รู้จักนิสัยใจคอบุคลิกลักษณะนิสัยกันมากขึ้นนะคะเรียกได้ว่าจะมาดูตัวกันแล้วก็ได้เช่นเดียวกันเขาจะบินมาดูตัวคุณหรือคุณนะคะจะได้มีโอกาสบินไป เจอเขาตัวเป็นๆที่ประเทศของเขาก็ได้เช่นเดียวกันเพราะมีการติดต่อสื่อสารหรือมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับใครหลายคนที่อยากจะมีการเดินทางหรืออยากพบปะพูดคุยกับชาวต่างชาติหรืออยากจะคบหาดูใจกับชาวต่างชาตินะคะ แต่นะคะเวลาที่ชาวราศีกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อารมณ์ค่อนข้างที่จะสุดขั้วเหมือนกันเวลาดีก็ดีใจหายนะเวลาร้ายก็ร้ายน่าดูนะคะแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของช่องท้องอาจจะท้องผูกได้ง่ายมีปัญหาสุขภาพในเรื่องของช่องท้องด้วยนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ โอเคต่อมาก็คือ Page of Swords นะ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกันนั้นใครก็ตามที่คบหาดูใจกับแฟนเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง คุณนะจะต้องคอยเอาอกเอาใจนะคะคอยแบบ คุณคอยสอนคอยบอกเขาแต่เขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองเป็นตัวของตัวเองสูงสิ่งนี้คุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขาได้คุณต้องรักในสิ่งที่เขาเป็นแล้วแหละนะคะเพราะว่าแฟนเด็กคนนี้ค่อนข้างที่จะดื้อรั้นอยู่พอสมควรแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเองนะคะและบางคนนะคะที่มีบุตรบริวารมีลูกนะคะลูกของคุณค่อนข้างที่จะดื้อรั้นแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่สักเท่าไหร่นักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือ Eight of Swords นะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นสำหรับใครที่อยากไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสได้ พบได้เจอได้คบกับแฟนที่เป็นชาวต่างชาติแล้วหรือได้แต่งงานแล้วก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วได้ไปทำงาน นะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการทำงานต่างประเทศการได้ไปต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงแรกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ สภาพอากาศในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของการปรับตัวหลายๆอย่างแต่ถ้าคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้คุณก็จะสบายขึ้นนะก็เริ่มคุ้นชินไปเองนั่นเองนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเปิดโอกาสให้กับชาวราศีกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Justice ถือว่าเป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีกันที่เคยคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ เป็นการบอกให้รู้ว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเวลาที่คุณมีความรักคุณก็อยากเห็นความรักแบบแฟร์ๆไม่อยากให้คนรักนั้นไปคอมแพร์หรือว่าไปเปรียบเทียบคุณกับใครทั้งนั้น นะคะหรือการที่แฟนหรือคนรักของชาวราศีกันทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่โอเคมากๆเหมือนโดนเอาเปรียบเหมือนโดนไปพูดจาลับหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเกลียดความไม่แฟร์เป็นที่สุดนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลและค่อยจริงจังเด็ดขาด นะคะกับในเรื่องของการกระทำและก็คำพูดด้วยนะคะ โอเคนี่คือไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกันนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟราศีกรกฎราศีตุลราศีธาตุลมด้วยนะคะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Queen of Cups 6 ดาบและต่อมาด้วยราชินีถือดาบนั่นเองนะ Queen of Cups หมายความว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เวลาที่คุณมีความรักหรือกำลังมีความรักอยู่ คุณก็ยังรู้สึกมีความกังวลอยู่ในนั้นด้วยมีความสับสนบ้างในบางทีเพราะว่าอันนี้เป็นอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายสำหรับผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนั่นเองนะแต่ถ้าถามว่าคุณรักเขาไหมคุณก็รักเขานะแต่มันยังมีความกังวลอยู่ในนั้นแล้วก็มีความสับสนอยู่ในนั้นด้วยนะคะถ้าเกิดว่า เขาทำตัวดีเขาทำตัวไม่ทำให้คุณน่าสงสัยอะไรเงี้ยก็จะลดคลายความกังวลของผู้หญิงชาวราศีกันไปได้เยอะมากนะคะสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่เข้ามาส่องนะคะว่าสาวๆชาวราศีกันนั้นจะรู้สึกแล้วก็เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้คุณก็ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าเขานั้นค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวง่ายกังวลง่ายสับสนใจได้ง่ายกับพฤติกรรมของคุณนะคะอย่าทำตัวลับๆล่อๆทำตัวตรงไปตรงมาแล้วก็ซื่อสัตย์กับเธอเธอจะได้มีความสุขนั่นเองนะคะและผู้ชายชาวราศีกันมีเกณฑ์ว่าจะได้คบหาหรือได้ภรรยา นะคะที่ว่านอนสอนง่ายแล้วก็เธอดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกดูแลคุณได้เป็นอย่างดีถ้าเป็นแฟนกันก็ดูแลกันในฐานะแฟนได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะอาหารการกินอะไรอย่างนี้เธอก็ทำได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่6ดาบนะ ที่บอกให้รู้ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะถึงแม้จะเป็นไพ่สรุปก็บอกให้รู้ว่าจะมีการเดินทางเกิดขึ้นช่วงนี้จะมีการเดินทางบ่อยนิดนึงนะคะอาจจะเดินทางไป ทำงานนะคะจากถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมนะคะจะไม่ค่อยได้อยู่ถิ่นที่อยู่อาศัยหรือไม่ค่อยได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนจะได้ออกไปใช้ชีวิตที่ต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะชีวิตค่อนข้างที่จะระหกระเหเร่ร่อนแล้วก็มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวอยู่พอสมควรเหมือนว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วปัญหาจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนถ้าชาวราศีกันประคับประคองกันได้ก็จะไปตลอดรอดฝั่งนั่นเองนะคะนี่สำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วด้วยนะคะ ต่อมานะคะ Queen of Swords ก็ประมาณว่าผู้หญิงชาวราศีกันนะคะในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเองมีความเชื่อมั่นมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ดูเหมือนเป็นคนที่จริงจังแล้วก็กล้าได้กล้าเสียในสิ่งที่คุณแบบ กล้าที่จะทำนะถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำฉันก็จะทำเลยอะไรประมาณนี้นะคะและก็จะได้มีการคบหาดูใจกับผู้ชายที่อาจจะดูฐานะ ไม่ค่อยที่จะ balance หรือว่าไม่ค่อยที่จะสมดุลกับคุณสักเท่าใดนักนั่นเองนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกันไพ่ Queen of Swords บอกให้รู้ว่าคุณได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดในการกระทำและก็คำพูด นะคะเธอไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะเธอเชื่อแล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เธอเชื่อนั่นเองนะคะ และเธออาจจะมีหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะ นี่ก็คือลักษณะของเธอนั่นเองนะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ